ศูนย์ที่เนี่ยค่ะ ให้ตรงกับความต้องการค่ะ ความต้องการก็คือต้องการฟิล์มที่เป็นเซรามิกแท้ แล้วที่ศึกษามาที่ตรงนี้มีตัวนี้แล้วก็นำเข้าจาก ยู เอส เอ ค่ะ ซึ่งมั่นใจในคุณภาพมากๆค่ะ ต้องบอกว่าประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่าเรานอกจากจะหาข้อมูลแล้วเราตระเวนไปหลายที่ค่ะ ของตรงนี้มันมันครบจริงๆ คือทั้งให้ข้อมูลที่เราต้องการเสนอแนะ แล้วก็พาไปดูของจริง พอขั้นตอนที่เราตัดสินใจแล้ว แล้วเราเข้ามา ติดตั้งอะค่ะ ช่างก็ดูแลเราเป็นอย่างดีทุกขั้นตอนทำให้เรามั่นใจมากๆค่ะ แล้วก็เรามั่นใจว่าหลังการขายก็จะได้รับการดูแลต่อค่ะ Black Phantom ค่ะ รุ่นนี้ค่ะที่ตัดสินใจมาก็เพราะว่ามันให้อุณหภูมิห้องโดยสารที่เย็น แล้วก็ในขณะเดียวกันทัศนวิสัยที่มองออกไปข้างนอก ก็ ชัดเจนดีค่ะ คืออยากจะเชิญชวนนะคะ ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้เลือกที่ Solar Gard ที่เชียงใหม่นะคะ ทั้งต้นน้ำปลายน้ำ กลางน้ำทั้งทั้งหมดอะครบมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ